ซัดเพื่อไทยอันธพาลส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันเทงยิ่งทำยิ่งตกต่ำ ป้าเจี๊ยบตอนนี้ ป้าเจี๊ยบใจเย็นนะไม่มีอะไรตกต่ำไปกว่าพรรคส้มแล้วครับตอนนี้เป็นนั่งร้านให้เขาอะแล้วก็พายเรือให้เขาด้วยนะฮะ พรรคส้มนะครับผมโดนตั้งคำถามแบบนี้ทุกวันนะถ้าเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องคดีฮั้วสวกับคดีเขากระโดงขึ้นมาพรรคส้มจะทำไงนะฮะแม้ว่าคุณไอติมหรือแบบอินฟูดังๆในพรรคส้มนะฮะหรือแม้แต่คนที่ดังๆอย่างน้องไอซ์นะฮะ <laughs> ก็ตอบคำถามนี้ได้ไม่เต็มปากนะครับว่าอาจจะยกมือโค่นรัฐบาลด้วยกันกับเพื่อไทยไหมหรือว่าจะยกมือให้เขาไปต่อครับก็ไม่สามารถตอบได้ก็ได้แต่ตอบว่า ถ้ากระบวนการมันไม่มีการแทรกแซง อ่ะก็ปล่อยให้มันไหลไปนะฮะแต่ถ้ามันเป็นแทรกแซงก็ไม่ต้องรอให้เพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรอกครับพรรคส้มจะยื่นเองเลย คือ มึงดูสถานการณ์บ้านเมืองบ้างไหมว่า ไอ้สิ่งที่ DSI เขาทำมารวบรวมพยานหลักฐานน่ะคือแม่งแทบจะมัดตัวได้เลยว่าชี้ตัวได้เลยว่าใครแม่งผิด และไอ้เขากระโดงนี้ยิ่งชัดมากเพราะศาลตัดสินมาตั้งนานแล้ว การรถไฟไม่รู้ไปยื่นหรือยังหรือว่าชะลอการยื่นหรือว่ายื่นไปแล้วอะไรยังไง คณบดีกรมที่ดินนะแทนที่จะเซ็นเพิกถอนก็บอกโอ้ปวดไหล่เจ็บไหล่ ปวดไหล่เจ็บไหล่ตอนที่แบบว่าเขาแบบกำลังคุกรุ่นน่ะกำลังแบบเอ๊ะจะไปทางซ้ายดีจะไปทางขวาดีคือเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันคือกระบวนการแทรกแซงแล้วนายกคนใหม่นี้หรืออนุทินเนี่ยก็พูดเองว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปดูซิที่ DSI อ่ะว่าเนี่ยไอ้คดีพวกนี้มันไปถึงไหนแล้ว นะจะให้ความยุติธรรมถึงที่สุดอ้าว ถ้าคุณจะไม่แทรกแซงคุณจะเข้าไปดูทำไมคุณก็ปล่อยให้มันไหลไปสิครับคุณไม่ต้องเข้าไปดูหรอกรัฐบาลเก่าก็ทำไว้ดีแล้ว ก็คงจะเข้าไปดูแหละเอ๊ะกลั่นแกล้งผมหรือเปล่านะหรือว่าอ่ะเอาตรงนู้นสอดใส่ตรงนี้เอาออกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ให้ตัวเองพ้นผิดหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะครับ ซึ่งเนี่ย บางทีอ่ะคือคนทั้งประเทศแม่งมองเห็นเว้ยแต่พรรคประชาชนมองไม่เห็น ตอบไม่ได้นะครับ ก็แล้วก็แบบมาบอกว่าเออเนี่ยเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้อย่างนี้ 1 2 3 4ตัวเองเคยโดนมาแล้วแต่การมาทำอย่างเงี้ยมันแบบเออเจ้าคิดเจ้าแค้นกันหรือเปล่าอันนี้ก็โลมก็ไปพูดไว้นะฮะโอ้ย โลมเอ้ยมันคือมันตอนเนี้ยมันไม่มีการกลั่นแกล้งอะไรกันหรอกมันมีการที่ว่าคุณนะแม่งเลือกผิดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเลือกเพื่อไทยแล้วถูกนะแต่ถ้าคุณแบบเออ no vote กูไม่เลือกใครเลยอย่างเงี้ยเอ้ยก็พอรับได้เว้ย <laughs> แต่อันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่า ไฟแม่งอยู่ตรงหน้าแต่คุณแบบแม่งเป็นแค่ไฟสีส้มอ่ะแล้วคุณแบบไปเจอไฟสีน้ำเงินที่มันเป็นไฟที่แบบมันเป็นไฟที่เผาไหม้สมบูรณ์อ่ะ คุณจะเอาอะไรไปสู้คุณจะเอาอะไรไปคุมเขา อ่ะก็ลองคิดให้ดีนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ Tulip Skip News เพจนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับสวัสดีครับ